You're not gonna rip it. You look at the camera.
ไอ้วานี่มา
เฮ้ยมันกินแล้ว
สวัสดีค่ะ
ต่อไปนี้ไม่ให้ใครซื้อซุปเปอร์ซุปมาไว้ที่บ้านแล้วนะ
เย้ ไอ้บาไอ้บา ก่อน
ลูกกันถ่ายรูปเลย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ วันเกิดหม่ามี้นะคะ
ชักมากเลย ไม่ได้เลยทุกคนพี่มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
หนึ่งสองสาม เอาวิ่งออกไปนู่นคนนะ
ไปล้างมือ
มาแล้วมาแล้วใช่เลย
ไปบีบมันหน้ามันกิน
อ่า
ต้นไม้มันเป็นกิ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเร็วเร็วเร็วมา อยู่ในมือฉันมันต้อง Star Party ต้องสำเร็จนะ
สบู่เดี๋ยวล้างที่เลยหายเอาไป
เอายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ่ะมองกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ไปแล้ว
ทำไมนะ
อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อน
Star Party ขึ้นแล้วขอบคุณค่ะป้าหนึ่ง100ดวงนะคะ ขอบคุณนะคะ
หนึ่งสองสาม
มามา
อัญญาหันไปมองก่อนเลยเจี๊ยบมาป่ะเจี๊ยบมาแล้วไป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 
ขอบคุณค่ะ
เอาอีเจี๊ยบมาอีเจี๊ยบมา
คุณสวรักษ์215ดวงนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณอะไรเนี่ย ชานรงค์วะเชียนรงค์วะสักอย่างเนี่ย
ถ่ายรูปให้หน่อย
ให้มา คุณเคสขอบคุณมากค่ะ10ดวงขอบพระคุณค่ะเอ้ย1,000ดวงโอ้ sorry คุณเคสขอบคุณนะคะ1,000ดวง
เอาไปหาได้แต่ต้องทิ้งอันนี้
กินไม่เสร็จ เออใช่เอาอันนี้มาให้หมามีหน่อย
เออ พี่ฟ้าพี่ฟ้า
ขอบคุณค่ะ น้องแก้วกันดา3,000ดวงนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้มามี ขอบคุณค่ะ คุณเคสมิกกี้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ Star Party ไม่ต้องสำเร็จอยู่แล้วแหละ คุณอาวานะคะ12ดวงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่เอา มีองุ่นไหมมีองุ่นไหมบลูเบอร์รี่มีไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ๋อใจเย็นๆเค้กกันดีกว่า
มากินเค้ก
บีมบีมอง
โอเค
รีบๆค่ะรีบๆเดี๋ยวฝน
โอ้ยเพชรแยงตาโอ้ยแสบไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แทงตาไม่ไหวเลย หมั่นไส้มากเลยรูป
หน้าตาไม่แบบตอนได้แหวนคือไม่ ได้แบบตื่นเต้นอะไร
พี่บีมกำลังเศร้าแล้ว
แสดงว่าไม่ใหญ่พอ
เฮ้ย โอ้ย
หอมก็ไม่หอม
เมื่อกี้พูดว่าอุตส่าห์ทุ่มเทบอกแพงมาก
ปีหน้านี่ไม่มีแรงแล้วนะ ไม่มีแรง
มีแต่เงิน
โอ้โห
It's good ตัด พ่ออยากไหนพูดสิ
กล้ากินเค้ก
อัญญาพูดสิพ่ออยากได้
เค้กกันดีกว่ากินเค้กเอา
เดี๋ยวไม่มี
Star Party น่าจะได้แล้วแหละให้มา ขอบคุณมากๆนะคะ
ไปลูกมากิน
ทำไมนะ
พ่ออยากได้ปอร์เช่ กินข้าวก่อน
แล้วถามอัญญาคะ
คุณแนนซี่ขอบคุณค่ะ100ดวง
พ่อซื้อปอร์เช่ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้นะ
อ่ะมาตัดเค้กกินกันดีกว่า
มาตัดเค้กกินกัน อ่ะอันนี้ใครคะของน้องอิง อันนี้ของ
เอาใหม่เหรอ
ใครนะซียีราฟอะไรพวกนั้นเนาะนะพิมพ์นะพรมเนาะ
ใช่
อันนี้ของมามี่ปอกโกะนะคะอันนี้ของมามี่ปอกโกะ อันนี้ของโอไฮโอ
แสงสวยพี่ออย
อันนี้ก็เป็นแบบ น้องแก้วเพยีน้องกุ้งนะคะ
นั่นอย่าวางที่พื้นเอ้ยอย่าวางที่โต๊ะ
อย่านะลูก
ขอบคุณนะคะ45ดวง อัน นี้เป็นของแม่ทิพย์นะคะอันนั้น
เฮ้ยเราต้องมือต้องกางออกมาหน่อย ไปวางไว้ที่หน้าพี่บีมเลย
บอกไว้ก่อนเลยนะ คลิปตอนที่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งลงต้องรอที่ลงก่อน
ใครลงตีมือ
เมื่อกี้
ไลฟ์อยู่เนี่ย
ทุกคนที่ถ่ายไปเมื่อกี้
ไม่ใช่ดิ ไม่ได้ไลฟ์เมื่อกี้ไม่ได้ไลฟ์ตอนนั้นอ่ะ
ไลฟ์ตอน
เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้นี่เองตอนจบ
เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ใช่
ตอนจะถ่ายรูปอ่ะ มา อีกทีพี่บีม
อุ้ย เสียงที่ว่า
หนึ่งสองสาม
ไหนร้องสิลูก
อยู่กับฟ้าแล้วอยู่กับฟ้ามองหน้ากันหน่อยได้เปล่า
แม่ของเขาแล้ว
หอมแก้มหน่อยได้ป่ะ
ไม่หอมฉันไม่หอมเลยนะ
ไม่ร้อนหรอกสัญญา สัญญาว่าไม่แซว
จมูกก็ได้เอาจมูกโดนแก้มก็ได้
อ่ะฉันปิดตาฉันปิดตาอ่ะทุกคนปิดตา
แต่ว่ากล้องไลฟ์ต้องไม่เห็น
คนดูอยู่เท่าไหร่
คนดู3,500
น้อยไป
อ่ะน้อยไปไปเรียกมา
ไปตามเพื่อนมาเร็ว
แต่ว่า Star Party ได้แล้วนะ
พอเถอะ
มีก็ไม่ใจอ่อนนะหลอกล่อมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ไปไปไปกินน้ำผึ้งมะนาวไป
เจ็บคอ
นี่มาตัดถ้าปีหน้า5 กะลัด
โอ้โหอะไร เธออย่ามาเลยตั้งแต่ปีที่แล้ว
จ้า5 ตลาด จัดไปเลย
รัสเซียนคัทก็โอเคนะ แต่ยังไงดีอ่ะ มีใครจะกินอันไหนบ้าง
เธอเอาทิกกี้ให้ พี่ๆน้องๆเธอ
ได้เลย อ่ะ อันนี้ก่อนมา
พอๆกันนะเวลาแบบมีเธอไม่นั่นเธอก็หอมไปเลยโอ้ทิ้งหอมกันสิ
ไม่มันก็มีใครเขาจะเหมือนเธอ
เป็นชั้นที่นะจับมาแล้วเนี่ย
ทำยังไงนะ
เอ้า ซ้อมเลย
เฮ้ยแม่ค่ะบางทีก็กินนะ
บุญบาปเนาะ
คุณบาปอะไร
บาปอย่างเดียวบาปนะ
ไปตามดูซิเด็กๆทำอะไร
ไปดิค่ะไปดิ ใส่ลุงใส่ลุงใส่ลุงเร็ว
อะไร
ถ่ายเลยที่ถ่ายเลยที่
หนูเอาอันไหนลูกมาบอกอีออยมา อันนี้มันเป็นอะไร
กี้นี่ก็คือแบบ
โอ้ยในนี้เขาบอกให้หอมเลยหอมเลย เขาบอกพ่อหอมก็ได้นะคะ
ให้อันเนี้ยติ๊กกี้เนี้ยใครสั่ง
จริงๆเวลา TikTok
ปลาโปกไผ่ยี่แล้วก็ ไอ้เจ้ากุ้ง
ขอบคุณนะ
กุ้งแพปลาแก้วกันดา
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยมันจริงเป็นอะไร TikTok ดีกว่าปะ
ใคร ไหวไหมอ่ะ
ชอบปีชาย
ไลฟ์ TikTok ไหมออย
อย่าเลยคนเงื่อนไขเยอะ
เออเงื่อนไขเยอะ
เอาสีกรีนนะ โอเค
โอ้น่าล้างมือยังคะ
เขาจะสีกรีน
โอ้โหกลายเป็นดราม่า
ไม่มีสีกรีนเอาสีฟ้า ลูกเลย
อ่า
มากินกินกิน
บลูเบอร์รี่
เอาบลูเบอร์รี่นะ
เย่เย่เย่
อันนี้นี่นี่อาจารย์ไปอาจารย์ไป อาจารย์ไปให้ตรงนี้ใส่น้ำไปให้ตรงนี้
มันเลอะเทอะ
ก็ไม่อันนี้
ไม่เดี๋ยวเขาตัด
ฉันขอลองติ๊กกี้หน่อยสิ
เอาจานไป
แต่เมื่อกี้ที่ชอบแบบว่า
เอาวาง
ออกไป ทางเปิดไปทาง
ระวังช้างตกด้วยนะคุณ
กลับไม่จริงจัง
วางไว้ข้างบนค่ะนานา
เพราะว่าข้างล่างมันเป็นพาย
อ่ะเดี๋ยวขอ พาไปดูเด็กๆนะคะ
แป
พาไปด
ลมีดจริงๆนะ
ู พี่ทีทำอะไร ลูก ไหนหนู Happy birthday หม่ามี้ยัง ครับ อ๋อมีคน ส่งหมูมาด้วย เนาะขอบคุณนะคะคุณอายา ดา อัญญาขา อัญญา ไหน Happy birthday ให้หม่ามี้ก่อน Happy birthday ก่อนสิครับ พี่ชี
Happy birthday ค่ะ
Happy birthday birthday ป่ะ Happy birthday ใครครับ
Happy birthday
หันหน้ามาหาป้าปุ๊กหน่อยสิลูก อ่ะพูดใหม่ หม่ามี
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
โอ้โหพ่อสุดหล่อไหน Happy birthday หม่ามี้ให้ดูหน่อยสิ แต่ละคน ได้เรื่องทั้งนั้นเลย ดูสิ อ่ะ พี่มาวันนี้นะ พี่มาขา วิ
กินดอกไม้อะไรอะโบสถ์แบบ
เดี๋ยวป้าปุ๊กทำแบงค์ออกมาเมื่อ กี้มาเอาป่ะ ไปไหมไปเล่นไหม พี่วาขาเอาป่ะ ให้มันขึ้นมาปุ๊บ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 เมื่อกี้เอาไหมคะ เอ้า อะไรอยู่ พี่วา พี่วากินอะไรคะ พี่วากินอะไรคะลูก หนูเอาอะไรลูก
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตที่ไหน
ไม่รู้ว่านะไม่หาช็อกโกแลตไม่รู้ว่า
มันคืออะไรอะครับ ไหนลองบอกดิเป็นแบบไหน ฮะ กูอาร์ตให้อ๋อเดี๋ยวนะ มันเป็นสีอะไรนะลูก สีม่วงเหรอครับ พี่ทีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันเกิดหนูแล้วหนูอยากได้อะไรครับ เนาะ ไม่เอาดีกว่าเนาะ
ไม่อยากเอา
เอาอะไรครับ
เดี๋ยวพี่ไม่รู้แค่ ต้องถืองูสามที
โอ้ แล้วมันเกี่ยวอะไรเนี่ยถึงงูสามที มันคือตัวอะไรไอรอนแมน
ใช่ชอบแบบนี้
ถ้าป้าปุ๊กถืองูสามทีแล้วไงคะ
สามสามตัวหนึ่งที
อ๋อฮะ น้องพีก็จะ happy อย่างเงี้ยเหรอ เหรอครับ ป้าปุ๊กไม่ไหวอะลูก พี่ทีหนูไปกินเค้กกันไปลูกปะ ไม่กินหรอครับลูก ขอบคุณค่ะ ไปดูไปเรื่อยๆนะทุกคน ฉันก็ไม่รู้ฉันจะไปทางไหน หลาน เหลินฉันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ขอบคุณนะคะ
สตรอเบอรี่
ฉันขอติ๊กกี้ ไหนอะขอติ๊กกี้หน่อยเป็นไงเป็นไงเธอติ๊กกี้
ยังไม่ ติ๊กกี้เลยยังไม่กี้ นี่ก็อ้วก
ขอฉัน หนึ่งคิ้ว
จอย
ขอฉันหนึ่งคิ้ว
มีดอกให้ด้วย
ดอก
ก็เยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้ของพี่ปุ๊ก เป็นดอก
อันนี้เสิร์ฟแบบพรีเมียมเลย
คะ
เสิร์ฟแบบ
ทักมาหาป้าปุ๊กก็ได้ค่ะ
หนึ่งคำ
ทักเข้ามานะคะใน ข้อความนะคะ
นี่หนึ่งคำเป็นไง
โอ้โห เป็นไง คนรักกันเนาะ
พรีเมียมมันเนี่ย
คนมันรักกันเนาะ
กับคน
คนมันรักห้ามไม่ไหว
ลอยไป ไม่ได้ไปหรอกอยากไป เอาสิ
ก็ไม่ต้อง
ไม่แหละ เอา กินต่อก่อนเลยก้า
ดอกไม้ของนั้นไง
อะไรอะทำไมมันสกินมันแรงอะ
ก็ใช่ไง
เอาเลย
วันนี้น้องพีพี่น้องพีหล่อมากเลยค่ะ
สตรอเบอรี่ไหม
อ้าว
เก่งไหมล่ะ
ออกมาแล้ว
โอ้ยมากินเลยเร็ว
อ๋อทักถุงมาใช่ไหม
อะไรนะ
ทักถุงมาป่ะ
ใช่
ดี
แต่ว่าลบไปแล้ว
ป้าอะไรคะ
อัญญาไหนให้พี่ birthday มามีก่อนสิโอ้โหดูปาก ออยวันนี้ cheat day เหรอ ร้านเธอ
ลูก
ไอ้ลูกเธออ่ะ
ตี มา นี่หลายทีนะเริ่มจะบอกว่าหน้าตาเหมือนจะออยนะตอนนี้เรียกว่าหลานว่าไม่ได้ใจ
กับแก้มไหมกับแก้ม
Sorry sorry เป็นไงออยยังเหมือน เดิมไหม
อันไหนอร่อยกว่า
อร่อยแล้วให้ฉันแค่นี้
มันต่างกันเลย
เอาอีกมาล่ะ
อันไหนเหนียวกว่า อันไหนหวานกว่า
ไปกี่โมง
อร่อยจริงนะปุ๊กอ่ะ
แล้วสองคนเหรอ
อร่อยจริง
ก็ไม่กินอะไร
แล้วเดี๋ยวเจม
พรุ่งนี้แบบ
มันอร่อยจริง
วันพรุ่งนี้นี่ตอนขากลับเราแปะมือ
กินเลยกินเลย
เพราะถ้ามันเป็นอะไรเล็กดี
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยว ป้า
แล้วเรียก
ลูก
ตรงร้านเบอร์รี่อร่อยครับเจ้
อันนี้จะบอก
ร้านเบอร์รี่อร่อย ร้านสลัดเบอร์รี่ครับอร่อย
อันไหนครับ
เปรี้ยวๆหน่อย
เนี่ยเหรอเอากินเลยดิ
ตรงราสเบอร์รี่ครับ
กินเลยกินเลย
เฮ้ยลองดูครับลองเลยครับ
สตรอเบอรี่อร่อย
ฉันไม่กินนะสิ
อ้าว
อันนี้เหรอคะราสเบอร์รี่
ได้ครับราสเบอร์รี่ครับ
อ้วนไปไหนอ้วน อ้าวอ้วน มือเลอะเลยโอ้โห วันนี้ cheat day เนาะ โอ้โหได้กินช็อกโกแลตเนาะอร่อยไหมคะอัญญาคะ ไหนอร่อยไหมคะ
โอ้ อร่อยไหมล่ะเนี่ย
มานอนดีๆสิคะลูก อัญญา ขอบคุณค่ะ พี่ไอวานนอนดีๆนะคะ อะไร
เขาแบบเร็วมาก เขาไม่อยากจะเป็นเหล็กลง ไป นอนใช่ไหม ที่ Are you looking for the
T A P P เค้กอร่อยมาก ช็อกโกแลตอร่อยมาก จริงหนูลองไปกินสิลูก ช็อกโกแลตอร่อยมากนะ น้องพี
ข้างในตรงนู้นพี่ฟ้า ให้แล้ว
ได้เลยนี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีหลักฐานให้มามีดูด้วย
ทำมาเป็นแบบร่มแบบร่มชูชีพ ทำไมทิ้งอย่างนั้นล่ะคะโค้ช
น้องพี่ครับ ช็อกโกแลตอร่อยมาก มากนะจริงๆถ้าน้องพี่ไม่กินคือพลาดนะลูก น่าจะค่ะพี่เอวาอาจจะ ค่อยๆค่ะหนูต้องเอามือเอาแขนออกมา balance กันอย่างนั้นแหละ ค่อยๆมาค่ะ
น้องไม่เคย
โอเคเอามือเอาแขน balance กันโอเคนั่นแหละ เอาใหม่ไอ้รอบ
ไม่เคยดูมูวี่นี้ที่
ไม่ ต้องท้อลูกอีกนิดทีนึง เอาแขนช่วยไว้โอเค ค่อยๆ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 เออ น่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมได้
Doctor Octopus
เก่ง ได้
Sandman the Sandman
ค่อยๆนะ นี่แหละคือการฝึกฝนไงลูก ได้แล้วเห็นไหม โอเค again
The Green Goblin.
1 2 3 4 เอ้ยอย่าเร็วสิเร็วมากไปก็ไม่ได้นะลูก ต้องค่อยๆลูกค่อยๆแล้วเอามือ balance ไว้เอาแขน balance อ๋อข้างในมันจะนิ่มๆค่ะ ข้างในมันจะนิ่มๆนะคะข้างในมันจะ ไม่ได้แข็งมาก ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง
มีหลาย ตัวสิ
ไม่เอาแล้ว อะไรครับ แล้วเพลงจบแล้วเหรอคอนเสิร์ตจบเหรอ อ๋อแล้วต่อไปใครอ่ะ
น้องพี่จะทำอีก
ลองทำดูอ่ะ เดี๋ยวขยับ ค่อยๆนะลูก ค่อยๆค่อยๆเดิน ค่อยๆ
อเมริกากับไอรอนแมน
เอ้า
ใช่
ค่อยๆสิลูกค่อยๆเดินมา เออเดินมาดีๆ นั่นแหละจะได้แล้วได้แล้วลูกได้เห็นไหมเย้ตบมือ เย้ตบมือก่อนเลยพี่แอนจับมือก่อน ตบมือ
คิดว่าคนร้ายทำได้
โอเคเก่งเก่ง ไอวาเหรอคะไอวากินนมค่ะ
ใช่เขาเป็นสุรา เมื่อกี้ปาริสบอกว่า
เก่งไหมล่ะไหนหันหน้ามากันทำตลอดเลย เรานี่นะ นี่ค่ะพี่ไอวานอนกินนม กล้องไม่ค่อยชัดเหรอจริงเหรอ รับ แต่เขาเช็ดแล้วนะ มีหลักฐานให้ทั้งป้าและหลานให้มีดูใช่ เนี่ยพี่ไอวาอยู่นี่ค่ะ ระวังอ่ะป้าปุ๊กเขาอยากเห็นพี่ไอวา วิหมดแล้วเหรอ เป่าเค้กแล้วค่ะเป่าเค้กแล้วค่ะ เอาไปส่งล้างเร็ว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  ไปดูน้องก่อนเร็วเร็วเร็ว เท่จริงๆเลย
ไปละพ่อจะเอามือถือ
อ่ะไป
โอ้อะไรคะ เป่าเค้กกันแล้วทุกคนไปแล้วว่าพ่อจะ bye bye หนูจะทำอะไร โอ้พ่อขอโทษพ่อขอโทษ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาเก่งนะ มาเร็วมา